เลย
สวัสดีจ้าน้องจูนจ้า
สวัสดีจ้าแม่ยงจ้ามื้อนี้สามแม่ลูกพากินพาเที่ยวพาตะลุยจะพามาออกกำลังกายจ้าไปเลยจ้าวอร์มร่างกายก่อนตอนแรก
ตากล้องจะไปอยู่ไส
ตาก็มาสองโตด้วยจ้ะ ก็จะเป็นตาต้องทายให้ด้วยจ้ะ
แม่ไปเกี่ยวสาย บ่
แม่มันอันนั้นรู้สึกว่าอันกล้องอีพ่อมันสิชัดกว่าแม่
สัตว์เดี๋ยวของพ่อ
แล้วกระทายได้โดนด้วย
มันล่าสุดของแม่แล้ว
ฮะ
มันล่าสุดตัวรุ่นของแม่เด้
แล้วมันจะทายได้โดนด้วยนะแม่
ของแม่มันรุ่นเก่าของพ่ออีก
ไป แลแล้วได้บัดนี้
เดี๋ยวคือว่ามันเจ็บขาเป็นไงเอาขา อันน้องพันขามา
โอ้โห ท้องฟ้า ทรงสวยงาม
พอมากเลย
จึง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 
มาได้เนี่ย
เอามา มา
พอก่อนดูแม่
เอาวอร์มร่างกายก่อน
โอ้โห ได้หวานจัง
แม่สิบอกว่า เมื่อวานไปฉีดวัคซีนมาจ้ามื้อนี้ก็เลยวอร์มร่างกายมันเป็นบุบบุบวาบวาบก็เลยทำให้ร่างกายแข็งแรง
ลูกแม่ไปฉีด
ฉีดวัคซีนมาจ้าฉีดวัคซีนมา เขาบอกเฮ็ดงานหนักแต่ว่าเขาไม่ได้ทำงานหนักหรอกออกกำลังกายซื่อ
อันนี้ก็แล่น
ๆฝากคลิปสามแม่ลูกพากินพาเที่ยวพาตะลุยด้วยจ้า
แล่นไปก้อนให้ตั้งล่าแล่นกลับก่อน
ไปต่อจ้ามาเลย
โอ้โหเรามาแล้วจ้ะ
อากาศธรรมชาติเย็นสบาย
เย็นสบายจ้า
บ่ได้อยู่ในบ้านอยู่หน้าจ้านี่หน้านี่นี่นะเถียงหน้า
เดี๋ยวเราซูมกัน
เถียงหน้าจ้าเถียงหน้านู่น
แม่แม่ โอ้ยจะไปเร็วแท้น้องมัน
พ่อไปสินอนอยู่ข้างนอก
ตอนนี้น้ำหนัก90โลจ้าจะรีดออกจากประมาณ30ให้มันเหลือจากประมาณ60
อย่าเมาอีกลูก
เพราะว่าอ้วนหลายบ่ไหว
เมาที่อื่นได้ค่ะแต่หาเขาบอกกินเขายังมือแรงเลย ถ้าเป็นผู้ช่วงที่ เจ๊จะอาถึง เดินเอาแต่นั้น แม่มันมาอยู่ไม่ไหน
นี่จ้ะ
มาแล้วจ้ะ
นี่คือหน้าจ้ะ
นี่
เถียงหน้าอันน้อยๆของข่อย
เขาไม่ซาลานี่เชียงมา ผู้สัตว์เจริญยนต์นะจ๊ะ
อูวิล
โอ้ยเลยค่ะ ตรงเลยบอกแม่
ไม่รู้หรอกว่า
ตรงเลยบอกแม่
ต้องไปข้างนะ
แม่พอแล้วล่ะ เมื่อยอยากแล่นแล้วแม่ขานถือ
ใช้หอใช้สำหรับเดี๋ยวให้เพิ่นไปคนเดียว
4 นาทีหรอ
เดี๋ยวเพิ่นไปคนเดียวสิละ มา สำหรับคลิปนี้เมื่อยแค่นี้ก่อนนะจ้าไว้พอกันคลิปหน้า ฝากกดติดตามกดแชร์ให้ด้วยจ้า เพื่อจะได้เป็นกำลังแห่งใจให้สามแม่ลูกพากินพาเที่ยวพาตะลุยในทำคลิปใหม่ๆออกมาอีก สำหรับคลิปนี้หวัดดีจ้าบ๊ายบาย